ภาพยนตร์ไทยกำลังเขย่าเวทีระดับโลก คุณเคยจินตนาการไหมว่าหนังจากเมืองไทยจะได้ลุ้นรางวัลใหญ่ของจีนอย่าง GoldenRoosterAwards สองพันยี่สิบห้า หรือรางวัลไก่ทองคำครั้งที่ สามสิบแปด แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ หลานม่า ผลงานจากค่าย จี ดี เอช ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในสาขา ภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม ร่วมกับคู่แข่งระดับโลกจาก สี่ ประเทศได้แก่ เอฟ หนึ่ง สหรัฐอเมริกา เฮีย สหรัฐอเมริกา แด เอสติลเทอร์มอร์ อิตาลี และ I Am Still Here บราซิล ฝรั่งเศส นี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของผู้สร้าง แต่เป็นการเปิดประตูให้โอ โลกได้เห็นศักยภาพของภาพยนตร์ไทยอย่างแท้จริง ผลงานนี้ผลิตโดยทีมผู้สร้างชื่อดังอย่างจิระมลิกุลและวรรณรดีพงศ์สิทธิศักดิ์ภายใต้การกำกับของพัฒน์บุญนิธิพัฒน์พร้อมนักแสดงนำอย่างบิวกิ้นพุฒิพงศ์อัสสรัตนกุล อุษาเสมคำ สัญญาคุณากร สฤณรัตน์โทมัส และพงศธรจงวิลาส ซึ่งทุกคนถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้งจนเป็นที่ยอมรับจากทั้งในและต่างประเทศ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม ทำไมหนังที่เล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นผู้สูงอายุและเด็กวัยรุ่นกลับได้รับการคัดเลือกในเวทีที่เน้นความเป็นชาติพันธุ์จีน บางทีนี่อาจเป็นคำตอบว่าความน่าสนใจของภาพยนตร์ไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมเพียงอย่างเดียว แต่คือการสื่อสารเรื่องราวที่ทุกคนเข้าใจได้ ผลการประกาศจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ แต่คำถามที่ยังคงเหลือคือคุณคิดว่าภาพยนตร์ไทยจะสามารถเอาชนะคู่แข่งจากต่างประเทศได้หรือไม่ หรือมันเป็นเพียงความพยายามที่ดี แต่ไม่สามารถคว้ารางวัลใหญ่ได้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์แล้วเราจะร่วมกันติดตามความสำเร็จของ หลานม่า ไปด้วยกัน หลานม่า Lahnmah How to make millions before grandma dies.